อ่าฝั่งนี้จะเป็นวิวเจ้าพระยานะครับ เป็นโค้งน้ำเลยนะฮะตรงนี้ กลางคืนสวยมากครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่สองนะครับ มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ เอ่อส่วนวิวจะเป็นวิวฝั่งเดียวกับห้องเมื่อกี้นะฮะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ครับจะเป็นวิวเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ วิวฝั่งเดียว วังวิวฝั่งเดียวกันนะครับ กับระเบียงนะฮะ ห้องนี้จะเป็น หนึ่งห้องนอนนะครับ มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ห้องน้ำนะครับ จะใช้ประตูร่วมนะครับ ห้องนี้จะเป็นประตูร่วม สองด้านนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นะครับ อันนี้วิวจะเป็นเจ้าพระยาเลยนะครับ นี่คือติดวิวนี่ติดเลยนะฮะ